ไปหมุนกาชากัน สาธุสาธุสาธุขอตัวใหม่นะ โอม อ้ายได้เจ็ดโกเจ็ดดาว โอ้ย อือหือเอามาทำซากอะไรเดี๋ยวไอตัวเนี้ย โอ้ยใครอยากได้ โอ้ยอะไรเนี่ยฉันไม่เอา อ้ายได้เจ็ดเจ็ดดาวโอ้ย แต่ไม่มีกบครับ โอ้ยใครอยากได้ โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยไหนมันบอกมันจะให้เชลลี่ฉัน โอ้ยไหนเชลลี่ฉันเรา ไม่เห็นมีเชลลี่สักตัวอะไรแม่งโกหกกูเนี่ย อะไรวะไม่มีเชลลี่สักตัวเลยแล้วไหนบอกรองรับเชลลี่เจ็ดดาวเดี๋ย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 วได้มีดาวโอ้โหเอาฟักทองมาตัวหนึ่ง โอ้ยเอาแปดดาวเลยดิ โอ้ยแห้งเน่าว่ะ แห้งเรียหกดาวตามด่านแปะเอ้ยดูดูดูมันให้ดูมันให้เอามาทำซากอะไรชี้ชี้สองตัวแปะ โอ้ยแม่งห่วยแตกหายเลยกาชาห่วยแตกจะไปด่ามัน โอ้ย สิงโอ้ยไม่ได้ดั่งใจเลยโอ้ยพอ เซ็งเบื่อ